สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคงจะปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะว่าการวัดความยาวมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนคะ่ะและในวันนี้นะคะกระปอมจะพาทุกคนไปรู้จักกับการวัดความยาวกันให้มากขึ้นคะ่ะโดยจะพาไปพบกับคุณครูท่านหนึ่งนะคะที่จะมาสาธิตการทำกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับการวัดความยาวให้พวกเราได้เข้าใจกันคะ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปพบอาจารย์กันเลยคะ่ะอ้าวสมพง การบ้านที่ครูสั่งอ่ะทําเสร็จหรือยังสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะคะสวัสดีครัคโอ้โหเสียงดังฟังชัดดีทีเดียว,วเป็นยังไงคะวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรกันดีค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะไปเรียนรู้เรื่องการวัดความยาวโดยใช้เครื่องมือวัด ที่มีหน่วยไม่ใช่มาตรฐานกันกอ,นอแล้วเครื่องมือวัดที่มีหน่วยไม่ใช่มาตรฐานนี่เป็นยังไงคะคุณครูอยากรู้กันใช่ไหมเด็กๆพร้อมเดีย๋ยวให้ค<อ>ุณครูต่อเลยพร้อมครับเอาละเด็กๆวันนี้ครูมีนิทานมาเล่าให้ฟังพอฟังจบแล้วจะให้ทํากิจกรรมกันนะคร้รเอาละพร้อมแล้วเริ่มเรื่องเลยนะคะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีพ่อค้าผ้านำผ้ามาขายเป็นจํานวนมากมีแม่บ้านคนหนึ่งขอซื้อผ้าแพรจากพ่อค้านางเลือกดูผ้าจนได้ผ้าแพรสีที่ถูกใจจึงขอซื้อด้วยความยาวก้าวคืบครูคะคืบคืออะไรเหรอคะถ้าอยากรู้ ไปชมภาพกันเลยค่ะอะเด็กๆพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะงคั้นครูจะเล่าต่อเลยนะต่อมามีแม่บ้านอีกคนหนึ่งมาขอซื้อผ้าแพรนางผู้นี้เลือกผ้าแพรได้สีที่ถูกใจเช่นกันจึงขอซื้อด้วยความยาวสามซอก อ,อ,องั้นเด็กๆไปชมภาพกันเลยนะคะเป็นยังไงเด็กๆพอจะเข้าใจเรื่องสอกกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะเพราะว่ายังมีเรื่องการวัดอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้พวกเราฟังต่อฟังกันเลยนะต่อมามีเด็กคนหนึ่งมาขอซื้อผ้าที่ยาวเท่ากับท่อนไม้สามท่อนพ่อค้าทำท่าทางงงๆจึงถามเด็กคนนั้นว่าแม่เจ้าไปไหนหรือแม่นอนป่วยอยู่ออกมาไม่ได้ถ้าจึงได้นำไม้นี้วัดความยาวของผ้าตามที่แม่ต้องการมาขอซื้อผ้าจากท่าน ในนิทานของคุณครูพูดเรื่องการวัดแบบไม่มาตรฐานอีกแบบหนึ่งคือการใช้ท่อนไม้ใช่ไหมคะพอดีเลยวันนี้พี่มีตัวอย่างการวัดโดยใช้ท่อนไม้มาให้ทุกคนดูกันนะคะ,ะเดี๋ยวคุณครูช่วยหน่อยนะคะ,ะนี่เลยนี่คือ1ท่อนไม้เราใช้ท่อนไม้วัดผ้าถูกไหมคะเหมือนในนิทานนะเราก็เริ่มโดยการทาบไม้ไว้กับผ้าอันนี้คือ1ท่อนไม้ค่ะเด็กๆ แล้วถ้าเราอยากได้สองท่อนไม้ปุ๊บเราก็พลิกจากจุดท้ายสุดที่เราเคยจับไว้นี่มาวัดกับท่อนนี้นี่คือ2ท่อนไม้ถูกไหมคะแล้วจากในนิทานอยากได้3ท่อนไม้เราทำไงเราก็พลิกขึ้นมาอีกปุ๊บเราก็จับผ้าขึ้นมา3ท่อนไม้จะได้ความยาวขนาดนี้โอ้โหเป็นยังไงยาวไหมคะยาวที่สุดเลยไหม ยาวกว่าใครเพื่อนเลยมี่ค่ะคือตัวอย่างการวัดโดยใช้ท่อนไม้เด็กๆพ่อค้าเห็นความฉลาดของเด็กคนนั้นจึงให้ผ้าแก่เด็กไปโดยไม่คิดเงินอ่ะที่จบกันไปแล้วนะคะเป็นการทำกิจกรรมเพื่อฝึกให้เด็กๆเ,เ,เนี่ยเกิดทักษะในการวัดความยาวโดยที่มีหน่วยไม่มาตรฐานแสดงว่าลำดับต่อไปเนี่ยเราจะสอนเด็กๆถึงกิจกรรมเนี่ยการเรียนรู้การวัดความยาว โดยใช้หน่วยที่เป็นมาตรฐานใช่ไหมคะอย่างเช่นเซนติเมตรแล้วก็เมตรใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาทบทวนการวัดความยาวโดวยใช้เครื่องมือที่ไม่ใช่มาตรฐานก่อนนะ,ะครูให้เด็กๆนะคะทำกิจกรรมการวัดความยาวพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็บันทึกไว้โดยครูเนี่ยจะให้วัดความยาวความกว้างของห้องเรียนกระดานดำแล้วก็ความสูงของโต๊ะ โดยครูนะคะจะให้วัดระยะทางจากขว,ดน,นขว,ด,นขวดน้ำส้มขวดที่หนึ่งไปยังขวดน้ำส้มขวดที่สองโดยครูเนี่ยจะให้เด็กๆนะคะใช้เครื่องมือวัดที่มีหน่วยไม่มาตรฐานใกล้ตัวพวกเรานี่แหละตัวอย่างเช่นหลอดดูดยางลบดินสอเป็นต้นนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะใช่ของตรงนี้ปะคะใช่ค่ะเดี๋ยวช่วยแวจ<า>กเลยแล้วกันลละกน,นะคะ เราทํากิจกรรมการเสร็จแล้วใช่ไหมคะงั้นเราลองนําเอาความยาวความสูงแล้วก็ระยะทางของแต่ละคนเนี่ยมาพิจารณากันดูนะคะอ่ะเด็กชายเมทาวีวัดได้เท่าไหร่คะ <21 S 1> วัดยี่สิบเอดยางลบหดินสอ <6 S 1> นะคะห้าหลอดห้าหลอดอ่ะเราเพื่อนๆคนนี้ละคะได้เหมือนเพื่อนคนนี้หรือเปล่า คล้ายกันนะแต่ไม่เหมือนกันเลยนะไม่เท่ากันใช่ค่ะอ่ะลองดูอีกโต๊ะหนึ่งไหมคะโต๊ะ<อ>ล่าสุดละคะเป็นไงเด็กๆวัดออกมาแล้วเท่ากันไหมคะไม่เท่าไ,ไม่เท่ากันเนาะทำไมละคะคุณครูเพราะว่าความยาวของสิ่งของที่ใช้วัดของแต่ละคนไม่เท่ากัน,นะคะ่ะอืม ยาวของโต๊ะตัวนี้นักเรียนวัดความยาวได้6ครึ่งครูวัดความยาวได้5คืบหรือเชือกเส้นนี้นักเรียนวัดความยาวได้5ศองครูวัดความยาวได้1วาด้วยเหตุนี้จึงต้องมีหน่วยการวัดที่เป็นมาตรฐานไงคะ,ะเพื่อให้เข้าใจตรงกันไงล่ะคะเด็กๆไหนใครเคยได้ยินหน่วยการวัดอะไรบ้าง เก่งมากจ้ะจากที่พื่อนบอกมาก็จะมีหน่วยการวัดที่เป็นมาตรฐานเช่นเมตรเซนติเมตร,ตรเป็นต้นนะคะแล้วเด็กๆพอจะรู้บ้างไหมว่าเครื่องมือวัดความยาวมีอะไรบ้างสายวัดตัวค่ะไม้เมตรครับไม้บรรทัดค่ะแคลรเมตรครับใช่แล้วจ้ะก็จะมีไม้บรรทัดไม้เมตรสายวัดตัวเป็นต้นนะคะ เอาล่ะต่อไปนะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนสอนวิธีการใช้เครื่องมือการวัดให้แก่เด็กๆทุกคนเองอ้าวมีอุปกรณ์การวัดกันไหมคะเครื่องมือการวัดมีกันไหมมีอะไรอโอไมบ้มบรรทัดแล้วเด็กๆวัดกันเป็นไหมเป็นถ้าเป็นลองสาธิตวิธีการวัดให้พี่ดูหน่อยสิ ครูขอเสริมนิดนึงนะคะว่าเมื่อเราต้องการวัดความยาวของสิ่งใดเราควรเลือกใช้เครื่องมือวัดให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการจะวัดนะคะใช่แล้วได้ยินที่ครูพูดใช่ไหมคะงั้นทดสอบหน่อยถ้าเราต้องการจะวัดดินสอแท่งนี้เราจะใช้เครื่องมือวัดความยาวชนิดใดไม้บรรทัดค่ะอ่าเก่งมากตอบได้ทุกคนเลย แล้วถ้าเกิดเราอยากวัดความสูงของประตูห้องเรียนล่ะเราจะใช้เครื่องมือวัดความยาวชนิดใดรู้ไหมอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วถ้าเราอยากวัดระยะทางจากโต๊ะตัวแรกไปโต๊ะตัวสุดท้ายล่ะจะใช้เครื่องมือวัดชนิดใดไม่รู้ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเลือกหน่วยการวัดความยาวกันแล้วเราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นเนาะ การเลือกหน่วยความยาวที่เหมาะสมต้องพิจารณาว่าเป็นความยาวของสิ่งใดและความยาวนั้นควรวัดด้วยเครื่องมือชนิดใดและหน่วยของเครื่องมือนั้นบอกหน่วยเป็นอะไรเป็นยังไงเด็กๆเ,เข้าใจเรื่องการเลือกหน่วยการวัดความยาวที่เหมาะสมกันแล้วใช่ไหมอืมแล้วต่อไปละคะคุณครูเราจะไปเรียนเรื่องอะไรกันต่อคะค่ะต่อไปเราจะไปเรียนรู้เรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยการวัดความยาวอมอ่มีใครรู้บ้างไหมคะว่า1เมตรยาวเท่ากับกี่เซนติเมตรหนึเซเมเก่งมากจาก้ะสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะลองสังเกตง่ายๆดูที่เครื่องมือวัดว่าความยาว1เมตรยาวเท่ากับกี่เซนติเมตรแล้วเราก็จะสามารถดูได้ว่าความยาว1เซนติเมตร ยาวเท่ากับกี่มิลลิเมตรแล้วมีใครรู้บ้างคะว่าความยาว1เซนติเมตรยาวเท่ากับกี่มิลมมลิเมตรสี่มิลลิเมตรค่ะใช่แล้วจ้ะทีนี้ลองเปลี่ยนหน่วยการวัดจากเมตรเป็นเซนติเมตรแล้วก็จากเซนติเมตรเป็นมิลลิเมตรดูสิคะสองเซนติเมตรเท่ากับยี่สิบมิลลิเมตรครับ 4เซนติเมตรเท่ากับ40มิลลิเมตรค่ะเอาล่ะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบความยาวในหน่วยเดียวกันบ้างดีไหมคะคุณครูดีค่ะอ่านี่พี่มีดินสออยู่2แทง่งเรามาดูซิว่าแท่งไหนยาวกว่ากันระหว่างแท่งที่1และแท่งที่สอง ถูกต้องดูด้วยตาเปล่าเราก็จะรู้เลยนะว่าแท่งที่1ยาวกว่าแล้วแต่และแท่งเนี่ยมีความยาวกี่เซนติเมตรหรอเดี๋ยวเด็กๆลองวัดด้วยไม้บรรทัดที่หนูมีกันนะแล้วจดไว้แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ความยาวเท่ากันหรือเปล่าอ่าลองเลยค่ะ เป็นยังไงได้ความยาวทั้งสองแท่งได้เท่าไหร่กันบ้างอ่ะแท่งแรกก่อนแท่งที่หนึ่งแท่งที่หนึ่งยาวสิบเก้าเซนติเมตรค่ะและแท่งที่สองยาวสิบหกเซนติเมตรค่ะอ่าแล้วความยาวของดินสอแท่งที่หนึ่งกับความยาวของดินสอแท่งที่สองต่างกันเท่าไหรคะสามเซนติเมตรค่ะถูกต้องเลยเด็กๆเ,เก่งมากเลยต่อไปเราลองมาค่าคะเนนสิ่งของอื่นๆดูบ้างนะคะ ่ะครูมีตัวอย่างมาให้ดูดินสอที่อยู่ในมือครูนี้เด็กๆคิดว่ามีความยาวเท่าไหร่คะสิบเคซนติเมตตอบกันแม่นเชียกแล้วกล่องนี้ล่ะคะมีความสูงเท่าไหร่ทายถูกไหมลองเดากันดู <16. S 1> 17 17 <16. S> 1 6ซนตมครับ สิบห <15. S 1> ้าโอ้โหใกล้กันมากเท่าไหร่นะคะ <15. S> 1ิบเอ็ดสิบสี่ซโอ้มีแถม5้ามิลลิเมตรมาด้วยโอเคงัค้นถ้าเราอยากรู้เราต้องทำยังไงวัดงั้นเดี๋ยวพี่จะวัดให้ดูนะว่ามีความสูงเท่าไหร่และใครตอบถูกบ้างอันไหนให้คุณครูดูซิเท่าไหร่12เซนติเมตรค่ะอ้าวแล้วใครใกล้เคียงสูตรมีไหม สิบสามมีไหมสิบเอ็ดมีไหมมีใครสิบเอ็ดอาปบม,มือให้เพื่อนหน่อยเก่งมากช่วงรู้เพิ่มเสริมสาระเอาละค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเรื่องความยาวค่ะ <c oughs> เดี๋ยวขอเชิญคุณครูอธิบายต่อเลยค่ะ <c oughs> ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโจทย์การบวกการลบความยาวที่มีหน่วยเดียวกันค่ะเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกการลบความยาวที่เป็นหน่วยเดียวกันค่ะก่อนที่เด็กๆจะเรียนรู้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวเราควรให้เด็กๆได้ฝึกทักษะการบวกการลบความยาวในลักษณะน,นี้ก่อนนะคะแล้วจึงให้เด็กๆได้ฝึกการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ลำดับต่อไปจะเป็นตัวอย่างเกมที่เกี่ยวข้องกับการวัดความยาวซึ่งสามารถจัดเตรียมอุปกรณ์การเล่นเกมได้อย่างง่ายๆโดยใช้บัตรคำเขียนความยาวที่แตกต่างกันแล้วนำมาให้เด็กๆเ,เล่นทั้งสนุกเพลิดเพลินและช่วยฝึกทักษะได้ดีค่ะงั้นเรามาทำกิจกรรมกันเลยค่ะ1เมตร25ซนติเมตรเขียนเป็น145ซนเมตรเขียนเป็น 2 m. เมตรเขียงเป็นอือหือนบว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกเพลิดเพลินแล้วก็ให้ความรู้แถมยังฝึกทักษะแก่เด็กๆได้เป็นอย่างดีเลยนะคะกิจกรรมที่คุณครูได้สาธิตมาในวันนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เด็กๆเนี่ยนำไปใช้ต่อยอดความคิดแล้วก็เป็นเป็นประโยชน์ในวิชาอื่นๆต่อๆไปได้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์คุณครูมากเลยนะคะที่สละเวลามาสาธิตการทำกิจกรรม เรื่องการวัดความยาวให้แก่เราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการวัดความยาวที่ได้นําเสนอไปหวังว่าคุณผู้ชมนะคะจะสามารถนําไปใช้ในชีวิตประจําวันได้ไม่มากก็น้อยค่ะและอย่าลืมติดตามรายการดีๆแบบนี้นะคะจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทรายการที่จะส่งเสริมความคิดทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์สําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ